สวัสดีครับ นะครับ มาเบิ่งรถเกี่ยวคือเก่าครับ เกษตรกรครับ YH 700 ครับ เอาใจที่รถเกี่ยวครับ เจ้าของรถเพิ่นนะครับ รถเกี่ยวก็ยันม่าร์นะครับ รถไถก็ยันม่าร์นะครับ รถไถเพิ่นนี่ใส่เป็น 39 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นของรถลูกค้าคือกันครับ รถไถเพิ่นเป็น 39 นะครับ EF 393T ครับผม รถเกี่ยวกับ 70 ครับ YH 700 นะครับ วันนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวครับผม มาถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ วันนี้ผมก็มาเกี่ยวข้าวคือกันครับ กำลังแล้วนะครับ ก็เลยเป็นมาเกี่ยวข้างกับนาผมนะครับ ก็เลยได้ถ่ายให้เบิ่งนำครับผม เพิ่นตัดครึ่งนะครับผมตอนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และกดติดตามนะครับเด้อ สวัสดีครับผม